ฤกษ์งามยามดีมาจัดรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้กันครับ ล็อตสุดท้ายสวยๆแต่ง VIP พร้อมๆ แบบนี้ทะเบียน 8547 นะครับทะเบียน 8547 หลายคนโทรมากันเยอะเลยนะครับ ครั้งก่อนถ่ายรีวิวแบบเดี่ยวๆไปนะครับ คราวนี้เป้ให้ดูว่าอ่ะมีคันไหนบ้างเผื่อไม่ถูกใจทะเบียนนี้ไปดูทะเบียนอื่นได้ไหมคันอื่นได้ไหมนะครับเผื่อจะเจอราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วตอนนี้เป้ปรับราคาให้นะครับลดลง 20,000นะครับ ก็คือลูกค้าบอกว่าอ่ะคุณเป้ถ้างั้นจัดโปรลดราคาดิผมซื้ออ่ะได้ครับ จัดไปนะครับ ก็จัดโปรลดราคาไปให้นะครับ ทุกคันตอนนี้มีการปรับราคาลงแล้วนะครับ ให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าโทรมาขอเลยนะครับ ได้แล้วก็ให้รีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบ ว่ามีคันไหนที่ยังว่างอยู่ยังไม่ได้จองนะครับ ผมบอกแล้วรถทุกคันเนี่ยสามารถจะหารายได้เดือนหนึ่งได้เป็นแสนนะครับ แต่ผ่อนแค่งวดละ20,000นะครับ ผ่อนแค่งวดละ20,000หารายได้หลักแสนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งงานโรงงานสัญญาโรงงานต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้มาใช้เป็นหน้ายาวเกียร์ออโต้หมดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูนะครับรถทำกินนะครับ ซื้อไปใช้งานเป็นรถบ้านก็ได้นะครับ เป็นรถใช้ที่เอาไปใช้หากินก็ได้นะครับ วิ่งทัวร์ได้เอาไปเรียกว่าสมมติวิ่งงานโรงงานเสร็จเนาะวันไหนว่างโรงงานหยุดอ้าวเราไปรับจ็อบวิ่งงานบวชงานแต่งก็ได้ นะครับ แบบนี้นะครับคุ้มนะครับรายได้มากกว่า 20,000 30,000 แน่นอนนะครับในลูกค้าไปที่เพิ่งออกไปนะครับเขาหาได้เดือนแสนกว่าบาท150,000นะครับมีทวี50บางเคสก็คือเขาจะมีแบบว่าสัญญาโรงงานมาเลยนะครับ อนุมัติด่วนได้เลย 30 นาทีนะครับเซ็นปุ๊บรอผลนะครับ แล้วก็เป้ไปเตรียมรถรอนะครับไฟแนนซ์อนุมัติมาวันเช้าเซ็นเช้ารับบ่ายนะครับได้รถเลยนะ ก็ ให้ดูครับว่ารถของเป้สวยทุกคันจริงๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าไม่ตรงปกรถสวยทุกคันตรงปกจริงๆนะครับ มาเริ่มจากนะครับทะเบียน 8547 ครับ ไฟหน้า multi-reflector สวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกมีพร้อมนะครับ คันนี้แค่1,150,000นะครับลดไป 20,000 แล้วนะครับ ปี 20 นะ ได้ปีใหม่ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เนี่ยครับแบบนี้ เอาไปวิ่งได้หลายอย่างนะครับ ทั้งงานส่วนตัวทั้งงานราษฎร์งานหลวงได้หมดเลยนะครับ มีกล้องถอยให้อีกครบๆเลยนะครับ มีกล้องถอยครบ ม่านติดมาครบเบาะเป็นเบาะหนังนะ ของเป้ได้เบาะหนังทุกคันนะครับ ไม่ใช่เบาะเดิมผ้าโรงงานนะ นี่ครับเบาะหนังทุกคันนะครับ คันต่อไปจะเป็น 4633 ครับ นี่ก็ยังว่างอยู่ นะครับ ของเหลือเปลี่ยนให้ดูแลให้จัดการให้ ทะเบียน 4633 อ่ะมาดูกัน นะครับ มาดูกันเลย คันนี้ได้ปี 20 เหมือนกันนะครับ แต่ไมล์แค่ 38,000 โลครับ 1,179,000อ่ะราคาถือว่าถูกครับ ถูกเลยนะครับ เพราะไมล์แค่ 30,000 คิดดูเขาสภาพแบบนี้ คุ้มแบบนี้นะครับ รีบจองเลยนะครับ สนใจโทรออกรถนะครับ โทรมาหาเป้ 0947894848 นะครับ add ไลน์ดีมาก็ได้ครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป้เพชรยนต์นะ อยากซื้อรถตู้นะครับเป้เพชรยนต์ตัวจริงนะครับเรื่องรถมือสองนะครับรถตู้รถกระบะอะไรได้หมดเลยนะครับเข้ามาบอกติดต่อคุณเป้นะครับอ่ะยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่นะครับ มากันต่อ นะครับ มากันต่อครับสำหรับตัวรถตู้หน้าสั้นเป้ก็มีให้ครับราคาเริ่มต้นอยู่ 600,000 กว่าบาทเองนะครับผ่อน 12,000 13,000 รถตู้หน้าสั้นนะครับก็มีให้นะครับ อย่างคันนี้นะครับจัดทรงลงล้อมาให้ครบนะครับ จัดทรงล้อมาให้ครบไฟหน้า multi-reflector นะครับ 779,000 รถปี 18 ไมล์แค่ 80,000 ไมล์แค่ 80,000 โลนะครับเนี่ยสภาพรถสวยเดิม นะครับ คันต่อไปนะครับ 779,000 นะครับ 4803 ทะเบียนนะนี่ครับ อันนี้คือรถก็ยังว่างอยู่ปี 18 ไมล์ 170,000 นะครับ เครื่อง 3.0 ทั้งหมดเลยนะครับเครื่อง 3.0 นะครับแล้วก็ 749,000 เนี่ยครับคันนี้ปรับราคาลงนะครับจาก 790,000 เหลือ 749,000 หายไป 50,000 นะครับ83ไม่ทะเบียน 8939 นะครับทะเบียน 8939ยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านในได้เบาะหนังนะครับเรียบร้อย ส่วนคันนี้ครับบอกเลยว่าได้รถปีใหม่ครับทะเบียน 4643 1,179,000 เป็นตัวปี 20 นะครับไม่ 37,000 รถมือเดียวครับสภาพนี้ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับคือวิ่งน้อยนะเนี่ยครับ วิ่งน้อยสภาพใหม่ปีใหม่นะครับ ด้านใน built-in มาครบมีจอให้พร้อมมีกล้องหน้าพร้อมนะครับม่านติดมาครบแล้วเรียบร้อยคันนี้คือยังว่างอยู่นะครับ สนใจนะครับรถตู้สักคันหน้ายาวหน้าสั้นบอกไปได้นะครับ รถมีการตรวจมาตรฐานให้พร้อม274รายการนะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่ทะเบียน 4802 นะครับ ก็ออกได้นะครับปี 18โฉมไม่ได้เชนนะครับรถตู้คันนี้ 789,000 นะครับสีสันผิวพรรณสภาพเดิมทุกคันดูครับรถสวยตรงปกไหมครับดูไหมว่าดูเลยครับว่าสวยตรงปกไหมนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับ คันนี้ 1,120,000 บาทนะครับคันนี้ลดลงมาแล้วนะครับปี 19 ไมล์ 150,000นะครับ2เครื่อง 2.8 นะเนี่ยครับ เครื่อง 2.8 นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับไฟหน้า multi-reflector อ่ะยังว่างอยู่ครับ สนใจติดต่อโทรหาเป้ได้เลยครับ094 789 4848 ครับรถตู้ออกได้ทุกอาชีพนะครับ จะทำไร่ทำสวนทำนา หรือนะครับ เอาอาชีพอะไรก็ออกได้ครับโทรปรึกษากันได้เลยนะครับวิ่งงานโรงงานอยู่มีสัญญาก็ออกได้ครับ ผมบอกนะขอให้คุณผ่อนดีผ่อนตรงประวัติดีไม่เสียไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรอย่าเป้จัดการให้นะครับมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า10ที่ทุกจังหวัดเลยซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ วิ่งเซถึงหน้าบ้านทั่วไทยเลยนะครับเป้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ อยู่ตรงมีนบุรีหนองจอกนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ มาง่าย รถไม่ติดสะดวกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้ไหมนะครับ ได้ครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ สนใจรถตู้คันไหนยังไงนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับย้ำว่าโทรมาหาปรึกษา ก็วันนี้เป้ฝากไว้ด้วยนะ รถตู้สวยๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกิ้งก้างโทรหาเป้นะครับปรึกษากันได้เลยนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนนะครับ เรื่องไฟแนนซ์เอ่ยหรือซื้อเงินสดเอ่ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ